องค์นี้ก็ใช่นะผมว่าเนี่ยมีส่วนผสมเยอะ คุณผู้ชมครับ ผมอยู่ที่นี่ครับสระบุรีครับอยู่ที่สมาคมพระเครื่องยอดนิยมแห่งสยาม ที่นี่เป็นที่ตั้งของบรรดาเซียนพระคนรุ่นใหม่นะครับวันนี้ถนนทุกสายมุ่งสู่สระบุรีแล้วก็มาที่นี่ครับมาที่บ้านในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรีเป็นบ้านของนายกสมาคมและเป็นที่ตั้งของสมาคมด้วยนะครับท่านเศรษฐวุฒินาคทั่งนะครับผมถืออยู่นี่ครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่แท้ทั้งหมดนะครับแต่ผมไม่เข้าใจเนื้อหาต่างๆผมก็เลยต้องมาถามแล้วก็มาให้ท่านไขปริศนาว่านี่คืออะไรบ้างองค์นี้เนี่ยเด็ดไหมครับถามจริง
เดี๋ยวต้องขออนุญาตส่องก่อน
ๆครับผมครับ
นะครับก็สำหรับพระพิมพ์นี้นะครับก็จะเป็นพระพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่4 นะ
ครับ ครับ
หรือเรียกว่าเกศทะลุซุ้ม
ครับ
สำหรับพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่4เนี่ยยังมีอีกหลายสิบบล็อก
อืม
อีกหลายสิบพิมพ์
ครับ
นะฮะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยพิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์หนึ่งที่สวยงามมากๆนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบเคียงแล้วเนี่ยก็จะมีเคยลงหนังสือของพระเครื่องหัสดินทร
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นพิมพ์เดียวกัน
แบบนี้เลยเหรอ
แบบนี้เลยครับ
นี่ที่ถืออยู่ในมือเนี่ยนะ
นะที่ถืออยู่ในมือครับพิมพ์เดียวกันเลยนะครับผมก็จะบอกว่าเมื่อเราเข้าใจเรื่องของ3ขั้นตอน2เหตุผลแล้วเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายที่ผมบอกกับทิดเป้ไว้ว่า
ครับ ครับผม ครับ
เราจะศึกษาเรื่องของตำหนิพิมพ์
ครับครับ
ได้ด้วย ดังนั้นในเรื่องของการที่เราจะทราบถึงว่า มีตำหนิพิมพ์เนี่ยเราต้องมีพระที่มีจำนวน
ครับ
นะเราถึงจะหาตำหนิของพระพิมพ์นั้นได้
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพิมพ์นี้นะครับเดี๋ยวผมชี้แค่2จุดก่อนนะครับสำหรับพิมพ์หน้าปกของพิหารพระเครื่องหัสดินทรนะครับ
ครับ ครับผม
ซึ่งผมชี้ได้เลยนะครับว่าอันนี้คือตำหนิพิมพ์ครับ
ครับ เด้งๆขึ้นมานี่นะเป็นเส้นๆขึ้นมาเลย
นะ ตรงนี้ฮะตรงนี้จะหายไป
อืม
จะขาดหายไปเสร็จแล้วก็จะมีมุมนี้
อ่า อืม
นะครับอันนี้คือตำหนิของบล็อกนี้เลยสำหรับพิมพ์นี้เลย
ครับ อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้าใจเป็นกระบวนการแล้วว่าเข้าใจเรื่องพิมพ์เข้าใจเรื่องเนื้อเข้าใจเรื่องมวลสารเข้าใจกระบวนการของความเก่าแล้ว
ครับ
เข้าใจว่าเป็นธรรมชาตินี่คือตำหนิพิมพ์ขั้นตอนสุดท้ายที่เราทางสมาคมพระเครื่องยอดนิยมแห่งสยามจะดำเนินการ
อืม
เผยแพร่ต่อไป
อืม
นะครับ
ขอพิสูจน์นิดนึงว่าเหมือนกันเป๊ะยังไงไหมไอตัวเจ้า
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะดูพิมพ์นี้กัน
องค์นี้ ครับ อืม
ก็ด้วยกำลังขยายเกือบ 3,000 เท่านะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เราขยายสูงสูงมันจะทำให้ละเอียดมากคือจุดบริเวณนี้ฮะ จะมีรอยตำหนิของบล็อกยาว
ครับ
นะฮะบริเวณนี้นะครับ
อืม
แล้วเราก็มาถึงตรงนี้จะชัดเจนมากตรงนี้จะขาดหายไป
อืม ครับ
เราจะเห็นนะชัดเจนนะ
อืมนี่ขาดหายไปเลย
ขาดหายไปเลยดังนั้นก็คือจะเหมือนกันนะฮะชัดเจนนะฮะจะเหมือนกัน
ครับ อืม
นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวให้ดูทางนี้อีกมุมหนึ่ง ตรงนี้เพราะว่า กว้างมากบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นร่องรอยตรงนี้
อืม ครับ คือร่องนี้แหละ
ร่องนี้เลยครับ
นี่บุ๋มบุ๋มเข้าไปเนี่ย
ใช่ครับ
บุ๋มเข้าไปเนี่ย
ครับ
อืม
ดังนั้นเราก็มีหลักฐานในเชิงของข้อมูลพื้นฐานนะครับสำหรับ
ครับ ครับ
พิหารพระเครื่องหัสดินทร
อืม
เล่มนี้นะฮะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจถึงเรื่องขบวนการศึกษาพระเครื่องนะตั้งแต่ต้นจนจบ3ขั้นตอน3เหตุผลเนี่ยเราจะเข้าใจว่าพระที่เรามีอยู่เนี่ย
ครับ
เก๊แท้อย่างไร เราตัดสินใจด้วยตนเองเลย
อืม
นะครับโดยสมาคมพระเครื่องของเราเนี่ยก็จะสอนนะฮะจากการเผยแพร่แล้วก็จะสอนว่าวิธีการดูพระเครื่องเนี่ยเราจะดูกันอย่างไร
อืม ครับ
โดยที่เราเนี่ยจากข้อมูลในอดีตนะครับเราก็ศึกษาข้อมูลในอดีตมาแล้วปัจจุบันแล้วมาใช้หลักการในการตรวจสอบย้อนกลับไปว่า พระเครื่องวิธีการดู เราดูแบบนี้
อืม โอ้โหง่ายๆว่าถ้าอยากเข้าใจเรื่องพระเครื่องเรื่องกรณีตระกูลพระสมเด็จพระระฆังไว้แล้วกัน
ครับครับครับ
ต้องมาที่นี่มาสมาคมพระเครื่องยอดนิยมแห่งสยาม
ครับ
โอ้โหขอดูตรงนี้จุดนี้ดำๆหมายถึงอะไรครับ
นี่ ที่ดำๆเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนพระเครื่องทั้งหมดในประเทศไทยตั้งแต่อดีตเลย
ครับ
จะมีการลงรัก
อืม
การลงรักเนี่ย รักจะเป็นรักอะไรก็ได้รักจีนรักไทยรักไม้ยางไม้ต่างๆเพื่อถนอมผิวพระ
ครับ คาดว่าอันนี้คือเป็นรัก
เป็นรักครับรักดำ
ดำ
นะฮะรักดำ
อืม
นะฮะรักดำก็คือรักไทยนะฮะ
มาดูสักจุด อีกก็บอกให้ต้องดูซอกแขนมันดูต้องรู้นะไม่ต้องใช่ไหมดู
เราดูในภาพรวมทั้งหมดเราก็ตัดสินใจได้เลย
ครับผม อันนี้คือ
อันนี้คือมวลสารเก่ามวลสารพระเก่าครับ
อืม
มวลสารพระเก่านะฮะมวลสารพระ
อืม
ที่นี่ก็จะ เขาเรียกว่าจะกำจัดความว่ามันจะมีมวลสารอยู่2ชนิดมวลสารอ่อนมวลสารแข็ง
ครับ ครับ
เราแยกให้ชัดเจน
อ่า
ดังนั้นกระบวนการที่เราจะดูว่ามวลสารแข็งคืออะไรก็พวกอัญมณีทั้งหลายกรวดทรายต่างๆที่ใช้เป็นตัวเป็นโครงไปยึดในองค์พระนั้น
อืม ครับผม ครับ
เสร็จแล้วก็มวลสารอ่อนประเภทอะไรบ้าง ดินกำแพงเพชรอย่างเงี้ยเราก็เรียกว่ามวลสารอ่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นมวลสารที่ผลิตมาแล้ว
อืม อ๋อผลิตมาแล้วผลิตมาซ้ำ
แล้วผลิตมาแล้ว มาซ้ำเลยก็แล้วก็
อันนี้แสดงว่านี่คือมวลสารอ่อน
นี่มวลสารอ่อนมวลสารอ่อนเนี่ยวิธีการดูก็คือมวลสารอ่อนน้ำมันจะซึมผ่านได้
อ๋อ
ใช่ไหมมวลสารอ่อนถ้ามวลสารแข็งมันแข็งอะไรก็จะเข้าน้ำก็เข้าไปไม่ได้
ครับ อืมยังไม่ ทำ
เนี่ยยังเป็น
ยังบริสุทธิ์
ยังบริสุทธิ์ซึ่งเป็นธรรมชาติเก่าเป็นล้านปีอะไรก็มา
ครับผมโอ้บางองค์ก็มีเป็นเม็ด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 แบบนั้น
เป็นเม็ดได้นะครับดังนั้นก็คือเราก็มาศึกษาว่าหลวงปู่น่ะสร้างอะไรไว้
อืมครับผม ครับ
ใช้มวลสารอะไรใส่เข้าไว้ประวัติศาสตร์เขียนไว้อย่างไร
ครับ อืม
เราก็ศึกษาตามนั้น
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งณปัจจุบันเนี่ยเรามีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะมาตรวจสอบได้
อืม
โดยใช้หลักการจับแล้วใช้เทคโนโลยีมาดู
อืม ครับ
แล้วเอาหลักการแล้วตัดสินใจอยู่ที่ตัวเราเลย
อืม ขอดูหน้านิดนึงขอดูหน้าองค์พระดูหน้าองค์พระ
เนี่ย อันนี้เดี๋ยวอันนี้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยแคนไซต์หมดเลย
อาจจะอธิบายเลย นี่คือแคนไซต์นี่คือเป็น
เป็นเงาสว่างของ
สว่างเลยนะ นี่เงาสว่างนี่คือแคนไซต์เลย
ใช่ครับ
อยู่หน้าที่อกเลยโอ้นี่องค์นี้ก็สวย
ก็คือบาง
นี่ก็แคนไซต์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ข้างหน้าตรงพระพักตร์เลย
ครับบางท่านก็จะมองว่า พวกมองส่องพระให้เหมือนหินอ่อน
ครับ
เนี่ยเพราะว่าพระถ้าพระเก่าได้อายุเนี่ย จะส่องผ่านเข้าไปเหมือนหินอ่อนใสๆนะครับ
อืม อืม
หลายท่านก็จะพูดแบบนี้แต่นั้นถ้าณปัจจุบันเนี่ยเราศึกษาไง หนึ่งพุทธศิลป์ก่อนเอาให้ได้เราจำพุทธศิลป์เสร็จเราจำพิมพ์
ครับ ครับ
แยกกันนะพุทธศิลป์ก็พุทธศิลป์พิมพ์ก็พิมพ์แยกกัน
ครับครับ อืม
เสร็จแล้วเนื้อโดยหลักทั่วไปเนี่ยคือปูน
ครับ
กับปูนหอยปูนหินเรานี่แหละครับโดยทั่วไปเราจะไปคิดเยอะ
เออว่าไป อ่า
นะครับปูนหอยปูนหินปูนที่เอามา ทำในการสร้างพระเครื่องหรือสร้างโบสถ์สร้างวิหาร
ครับ
ในอดีต
ครับ
ก็ใช้ปูนเหมือนกัน
ครับ
นะแยกให้เสร็จแล้วมวลสารมีอะไรมีอะไรบ้างหินอัญมณีมวลสารเก่าพระเศษพระเก่าพระซุ้มกอพระอะไรต่างๆพวกนี้
ครับ
เราค่อยให้ศึกษา
ครับ
เสร็จแล้วก็เรามาศึกษาเรื่องของน้ำประสาน
ครับ
ยุคต้นเป็นยังไงยุคกลางเป็นยังไงยุคปัจจุบันน้ำมันตังอิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราให้ศึกษาแบบนี้
อืมครับ อืม
แล้วมันจะแบ่งแยกได้
ครับ
โดยที่เราย้อนกลับไปอีกว่าเฮ้ยพุทธสารยุค พุทธพิมพ์
ครับ
หรือพุทธศิลป์ยุคแรกเป็นอย่างไร
ครับ
เนี่ยเราศึกษาแบบนี้
อืม
ดังนั้นเราจะเข้าใจง่าย
ง่ายๆถ้าจะมาที่นี่
ครับ
ติดต่อยังไง
ก็ติดต่อได้เลยครับก็ที่สมาคมพระเครื่องยอดนิยมแห่งสยามนะครับ เศรษฐวุฒินาคช่างครับ0899017799ครับ
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมเห็นอยู่ตรงนี้แล้วครับผมอยากมาอยู่ที่นี่นานแต่หมดเวลาแล้วครับอย่าลืมติดตามคลิปต่างๆของเรานะครับผ่านเพจแล้วก็ YouTube นะครับวันนี้ผมและท่านนายกไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ